จะวาบหน่อยเนาะ หามุมยากเหลือเกิน สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมาฉีด ฮอร์โมน เร่งดอกให้กับเสาวรสเนาะ เป็นฮอร์โมนที่เราผสมเองไม่อันตรายเนาะวันนี้ขออนุญาตใช้ไม้เนาะบางทีก็จะมีเสียงแคกๆๆๆนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าไม้เรา ชำรุดทรุดโทรม <laughs> ไม่มีงบซื้อใหม่รอไปก่อนเนาะตอนนี้ก็ ใช้ไม้เพราะว่าอะไร เขาเปิดเพลงเนาะ ไม่รู้ว่าบ้านไหนเปิดเพลงแต่เช้าเลย หนาวแล้วทุกคนลมหนาวออกแล้วด้วยนี่ กะว่าจะมาให้ทุกคนฟังเสียงธรรมชาติเสียงนก ตอนหนาหนาวซะหน่อยเถอะ เนี่ยเวลาเราฉีดเราจะฉีดฮอร์โมน เร่งดอกเขาเนาะตาม ตามยอด ยอดอ่อนๆของเสาวรสเนาะ ฉีดไปเรื่อยๆนั่นแหละทุกคน ถามว่าจักมือเห็นผล อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเริ่มเห็นผลเนาะจะเริ่มเห็นแบบดอกเขาออก ช่อดอกเขาเริ่มออกเนาะ อุ้ย นี่ เราก็จะฉีดไปเรื่อยๆเนาะ อ้าว ออกไหมออก เราไม่ต้องฉีดเยอะเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ จะแรงนิดหนึ่งเนาะอ่ายาที่เราผสมเองก็ก็จริงเนาะแต่ว่าเรา ค่อนข้างใส่อ่า อ่าเขาเรียกใส่อะไรนะ ใส่ส่วนผสมเยอะหน่อยเนาะ แต่เราจะไม่ฉีดเยอะการที่เราใส่ผสมเยอะเพราะว่า เราใส่แล้วเรามาไปฉีดเองอะเราจะกะระยะถูกว่าเราจะ ฉีดเยอะมากน้อยแค่ไหนเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผสมอะ ส่วนผสมน่ะไม่ใช่ขวดแค่นี้เนาะ เราจะผสมไว้ใช้เรื่อยๆ ก็จะแบ่งมาอันนี้ ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ป้ายาผสมกากน้ำตาลไปด้วยเนาะ เพื่อให้เขามีแบบ กลูโคสในลำต้นของเขา <laughs> อ่าเราคิดเอาเองเนาะ คนก็ต้องการกลูโคสต้นไม้ก็คือกันนั่นแหละ ฉีดไป เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเดินฉีดให้หมดนั่นแหละทุกคนฉีดเสร็จแล้วก็จะรดน้ำเนาะ ฉีดเลาะๆไป เฮ้ยเวลาว่างเช้าๆเนาะเรายังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เอางัวออก ช่วงนี้ยังไม่ได้เอางัวออกเราก็มา เลาะฉีดทุกวันทุกวันเนาะสวัสดีสองล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ด้วยทุกคน บางทีอาจจะมองไม่เห็นเนาะบางทีป้ายาเดินอาจจะเดินไปไกลเลาะฉีด เครือสวรสเขาก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว รุ่นนี้หมดแล้วจะไม่มีรุ่นใหม่ออกเนาะมันจะไม่ทันไม่ทันกับการที่เราจะกิน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกพี่นะเดินมาอีกก็ได้อีกลูกหนึ่งได้ทุกคนเดี๋ยวทุกคน เมื่อวานลองเก็บลูกแก่ไปต้นลูกหนึ่งเนาะ ไม่โอเคเลยทุกคนมันไม่หวานและอีกอย่างมันมันเปรี้ยวเนาะสวัสดีสิบสองล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ Good morning <laughs> อุ้ยอ่านเก่งแท้ สวัสดีจ้าชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะปยาอ่านอังกฤษไม่ออกดูจ้าทุกคนปยาก็งมงมซาวๆอันอันคำคำอันนี้น่ะเคยเห็นบ่อยเนาะอืมเราก็เลยว่าเออจำจำน่าจะเป็นอันเดียวกัน อันนี้คือลูกหล่นเนาะเราจะให้เขาหล่นแบบนี้แหละตั้งจะเอาไปกิน เพราะว่าเมื่อวานลองเก็บบนต้นไปลูกหนึ่ง ความหอมก็ไม่มีหวานก็ไม่หวานเยอะเนาะสายพันธุ์นี่นะเปรี้ยวมากเลยก็เลยบอกไม่เอาดีกว่าไม่เก็บมาบ่มแล้วจะเอาแบบเขาร่วง เก็บร่วงดีกว่าเนาะ ถ้าเสียงไม้ดังแค่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยด้วยจ้ะเพราะว่า ไม้เวลาเขาโดนอะไรสีนิดหนึ่งเขาก็จะ เสียงดังและอีกอย่างนะวันนี้ไม่ได้ชาร์จด้วยเดี๋ยวดูก่อนเด้อ <laughs> สวัสดีจ้าปยาอ่านอังกฤษไม่ออกดอกเด้อทุกคน เดี๋ยวดูก่อนขออนุญาตดูไมค์ก่อนนะ เก็บไฟไม่อยู่ โอเคยังได้อยู่ยังมีอยู่ มาวันนี้มาพ่นฮอร์โมนให้เขาเพราะว่า หมากที่มันออกมันเริ่มจะหมดแล้วรุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้แก่เราก็จะหมดแล้วคราวนี้มาเดินดูแล้ว ไม่มีดอกออกใหม่เนาะ ขาตั้งกองปยาก็คือเสียเองยังไงไม่รู้ เขาก็จะยังไม่มีอันอันใหม่ออกเราก็ต้องมาบำรุงเขานิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพอฉีดเสร็จเราก็จะรดน้ำรดน้ำให้เขา <laughs> ทุกคนปยาอ่านอังกฤษไม่ออกดูเด้อเพราะฉะนั้น อย่าถือสาหาความเด้อ ฉีดยาบำรุงให้เขานี่ก็จะประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะเริ่มเห็นผลจะเริ่มแบบมีช่อ ช่อดอกใหม่ออกมา หลังจากเราฉีดยาเราแล้วเราก็จะรดน้ำพอตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วโอ้ทุกคน ลม ลงมาข้างล่างแล้วออกมานอกบ้านเราถึงรู้ว่ามีลม หนาวสิแล้วพอใส่เกงขาสั้นมา <laughs> สุดยอดเลย เขาก็จะ ค่อยๆออกดอกให้เราเห็นเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนี้เราฉีดเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูผลงานเรื่อยๆเนาะ เรามาบ่อยช่วงนี้เพราะว่าเราว่างแล้ว แล้วจากหน้าเราก็ว่างแหละบัดทีนี้ก็ได้เวลาก็เลี้ยงงัว แต่ตอนไหนยังไม่ได้ออกไปเลี้ยงงัวก็มา อยู่กับ ต้นไม้ในสวนก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นยาบำรุงที่เราผสมเองเนาะก็จะมียาแก้ปวด ที่เห็นเป็นสีดำๆคือปยาใส่กากน้ำตาลนะจ๊ะทุกคน กากน้ำตาลเพิ่มคูโคสให้เขาเนาะ มียาแก้ปวดมี เครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อไหนก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าอยากใส่ไข่ก็ใส่ ถ้าอยากใส่นมสดก็ใส่ผงชูรสด้วยเนาะ เราก็จะใส่ ทุกอย่างให้เขาเลย สิบนาทีเด้อจ้ะกับการอยู่ตรงนี้เนาะพูดคุยทักทายกันทุกเช้า เช้าละสิบนาทีเนาะ เราก็จะฉีดไปเรื่อยๆเนาะของเรามีเท่าไหร่ เดี๋ยววนฉีดไปให้หมดเลยแต่ตอนแต่ตอนเนี้ยฉีดตรงนี้ก่อนโอ้ยหนาวทุกคน หนาวปากสั่น <laughs> เดี๋ยว วันนี้วันอะไรวันศุกร์เนาะ ก็จะประมาณวันศุกร์หน้าเราจะมาดูเนาะเราจะมาดูว่าเขาจะเริ่มออกดอกหรือยังเริ่มแบบตั้งดอกใหม่ออกมายัง แต่ถ้ายังก็คือ แสดงว่า หนาหนานี่อาจจะแบบกั้นเนาะเขาหนาว ก็จะเป็นประเภทแบบ กันดอกกันอะไรเหมือน ไม้อย่างอื่นหรือเปล่าเนาะบางบางบางพืชอย่างอื่นนะอย่างที่เป็นผักอ่ะ จะมีบางบางอันที่ไม่ชอบหนาวเนาะ ผักที่เราปลูกกินแต่ที่ชอบหนาวก็จะมีกวางตุ้งกะหล่ำ กะหล่ำนี่ยังไงเขาก็ชอบหนาวอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะได้ห่อเนาะ สวัสดีเจ็ดล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ สิบนาทีนะจ๊ะกับการพูดคุยตรงนี้เนาะ คุยจักวันละนิดวันละหน่อยเนาะ อือฮึ กินกากน้ำตาลกึ้มเลยทุกคน ใส่กากน้ำตาลน่ะดีดีอย่างคือบำรุงพืชบำรุงต้นไม้เนาะให้เขามีกลูโคส แต่ถ้าแต่ไม่ดีกับการที่แมลง แมลงจะมาคือพวกมดเนาะ มดก็ได้กินน้ำตาลไม่ได้เนาะ แต่ว่าต้นไม้เราก็จำเป็นเราก็เลยต้องจำเป็นต้องฉีด ตอนนี้ต้องเร่งดอกเพราะว่ารุ่นนี้จะหมดกินแล้วต้องเร่งให้เขาออกดอกใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆไปหาหาทุกคน แต่อันนี้น่ะ เคยใช้ได้ผลเนาะ คือเราฉีดแล้วเขาก็จะออกดอกใหม่ ออกหมากดกอย่างเงี้ย มันเป็นยาจับดอกด้วย เราผสมเองอะเนาะ เสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเลาะไปฉีดอีกข้างนอกเนาะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มหนาวแล้วทุกคนหาผักหาอะไรมาปลูกเอาไว้กินแล้วแต่จะไม่ได้ลงตรงสวนนี่เนาะ สวนนี่ก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของเสาวรส เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มขึ้นข้างที่เราทำเอาไว้เนาะ ก็จะหันให้ดู แต่ฝั่งนู้นยังไม่มีหมากเท่าไหร่ เนี่ย รอบๆนี่ก็จะเป็นที่มีต้นเสานั่นคือเสาวรสอยู่ตามต้นเสาหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มขึ้นเริ่มมุงบัดทีนี้เวลาเรามาเดิน ก็จะมีลมอยู่แหละเนาะ โอ้วันนี้หนาวด้วยทุกคน เย็นมาก เราจะเดินเลาะเลาะเลาะไปนู่น สักหน่อยเนาะ โอเคจ้า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวป้ายาจะเดินเลาะฉีดไปเรื่อยแล้วก็รดน้ำด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะป้ายาขออนุญาตลงนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณลมบนด้วยนะจ้า อุ้ยหนาว